สวัสดีค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์แว็กน้ำตาลกำจัดขนของ Sweet Blossom นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการแว็กขนแขนกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ก็ทำความสะอาดผิวก่อน ล้างน้ำสบู่นะคะ แล้วก็เช็ดเอาผ้าสะอาดนะคะ เช็ดให้แห้งนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาเริ่มวิธีการแว็กขนกันค่ะ ค่ะ ก็เปิดกระปุกแว็กนะคะ เราก็ใช้ไม้พายนะคะ ป้ายเนื้อแว็กนะคะ ลงบนผิวบางๆนะคะ เราจะมาดูแนวเส้นขนแขนนะคะ จะเห็นได้ว่าจะงอกแบบเหมือนออกออกจากตัวนะคะ เราก็จะป้ายขนแขนนะคะ ป้ายเนื้อแว็กลงขนแขนแนวที่มันออกจากตัวอย่างนี้นะคะ ป้ายบางๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะใช้ผ้านะคะ ที่แถมมาในกล่องเนี่ยนะคะ แปะลงไป ปึ๊บ แล้วดึงออกทันทีเลยนะคะ ขนก็จะติดมากับผ้าที่มีเนื้อแว็กนะคะ แล้วก็ยังมีความเหนียวอยู่ เราก็แปะไปบริเวณข้างๆที่ยังมีขนนะคะ ก็ไม่ต้องป้ายเนื้อแว็กใหม่นะคะ เห็นไหมคะขนก็จะติดมา นี่นะคะ ถ้าหมดความเหนียวเราก็ค่อยป้ายใหม่นะคะ ป้ายบางๆ หาตรงไหนอีก ปกติขนแขนก็จะออกผ้านะคะ เราก็พับเก็บได้ เดี๋ยวเราจะใช้ส่วนอื่นที่ยังไม่ได้แว็กนะคะ ก็จะประหยัดเนื้อผ้าได้อีกค่ะโอเค ผ้าก็พับเก็บนะคะ เดี๋ยวใช้ส่วนที่ยังไม่เลอะแว็กไปอีก เก็บให้หมดเลย ขนที่ขึ้นใหม่มันจะอ่อนนุ่มแล้วก็บางลงด้วยอะค่ะ การแว็กก็จะแบบเป็นวิธีการกำจัดขนที่ดีที่สุดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะแบบเก็บขนที่ตกหล่นนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปทำความสะอาดผิวนะคะ ก็คือล้างน้ำสะอาดธรรมดานะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง